สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับ Dr. Green ใครที่เจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากนะคะ หรือว่าบ้านอยู่ปลายสายนะคะ เดินสายไกลรากสายไกลนะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้เครื่องแก้ปัญหาไฟตก เครื่องแก้ปัญหาไฟเกิน เครื่องแก้ปัญหาไฟกระชาก Dr. Green ได้จ้าคุณลูกค้า หรือว่าสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เจอปัญหาทั้งไฟตกและไฟเกินและไฟกระชากนะคะ เจอปัญหานี้บ่อยมากนะคะ แจ้งพี่การไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แจ้งแล้วก็พี่เขามาแก้แล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามันยังไม่หายนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องแก้ปัญหาไฟตกนะคะ พวกนี้เนี่ยไปแก้ปัญหาได้เลยค่ะ เอาไปใช้เลยแม่นะคะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ใช้ดีนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะโทรมาปรึกษานะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ในเรื่องการแก้ไขปัญหาไฟตก จะใช้ยังไงใช้รุ่นไหนใช้ตัวไหนนะคะ ใช้ยังไงบ้างทำยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะคะ ปรึกษาสอบถามพูดคุยกับเราได้นะคะ กับ Dr. Green แก้ปัญหาไฟตก แก้ปัญหาไฟเกินค่ะ